หลังบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ศูนย์ ได้ฟอร์มการเล่นสุดย่ำแย่เกินจะรับไหวเมื่อสัปดาห์ก่อน บรรยากาศภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ร้อนระอุสุดๆครับ อย่าลืมมาก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน พวกเขาเพิ่งจะแพ้คาบ้านนัดเปิดฤดูกาลต่อไบรตัน โดยสถานการณ์ทั้งหมดแมนยูต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เช้าวันต่อมามีรายงานว่าเอริกเทนฮากออกคำสั่งยกเลิกวันหยุดนักเตะก่อนจะเรียกลูกทีมทุกคนกลับมาซ้อมโปรแกรมพิเศษเพื่อเป็นการลงโทษและแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ด วิธีการก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ในเมื่อเกมนั้นพวกนายวิ่งน้อยกว่าคู่แข่ง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร งั้นวันนี้ก็จงวิ่งชดเชยให้เท่ากับระยะทางนั่นซะ ใช่ครับ เทนฮากสั่งนักเตะออกวิ่งเกือบ สิบสี่ กิโล ในวันหยุดหลัง matchday ท่ามกลางแดดจ้า สามสิบสาม องศา เมื่อไล่เรียงทีละ step ทั้งการยกเลิกวันหยุด สั่งลูกทีมกลับมาวิ่งทั้งที่ทุกคนควรได้พัก บวกกับเรื่องน่ากังวลสุดคือช่วงหลายปีมานี้ นักเตะแมนยูพร้อมก่อขึ้นใต้น้ำกับผู้จัดการทีมได้ทุกเมื่อ มองผิวเผินหลังเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ด ไม่ใช่เรื่องแปลกหากมีคนกลัวใจว่าภาพเดิมๆปัญหาเก่าๆ จะกลับมาฉายซ้ำกับเอริกเทนฮากอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้นกับกุนซือชาวดัช อย่างน้อยก็ไม่ใช่วันนี้แน่ๆ เพราะนอกจากจะเป็นคนออกคำสั่งลูกทีมแล้ว เทนฮากยังแสดงความรับผิดชอบร่วมกันด้วยการลงไปวิ่งกับนักเตะ ทั้งที่ความจริงด้วยบทบาทสถานะเขาไม่จำเป็นต้องทำเลยก็ได้ แต่ในเมื่ออยากได้ใจคน คุณก็ต้องให้ใจคน ในเมื่อออกไปแพ้กลับมาก็ต้องกลับมาแพ้ด้วยกัน ที่สุดแล้วหลังเทนฮากร่วมรับใช้บทลงโทษกับลูกทีม บรรยากาศในแคมป์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ โอเคว่าสำหรับนักฟุตบอลอาชีพ การวิ่งเกือบ สิบสี่ กิโลไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงพวกเขาเท่าไหร่นัก แต่กับผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสอง ระยะทางดังกล่าวจัดว่าหนักเอาเรื่อง ว่ากันว่าเทนฮากใส่เต็ม max อัดสุดปอด ก่อนจะถึงจุดหมายแบบหมดสภาพสุดๆ ไม่รู้ว่าคนอื่นมองยังไง แต่วันนั้นกุนซือคนนี้ได้ใจลูกทีมไปเต็มๆ และผลลัพธ์ที่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก หลักฐานที่มองเห็นด้วยตาเปล่า คือหนึ่งสัปดาห์หลังคำสั่งวิ่ง สิบสามจุดแปด กิโลเมตร นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งแล้ว เกมเมื่อคืนวันจันทร์นักเตะแมนยูยังวิ่งเป็นม้า pressing ถวายหัว พร้อมกับเล่นกันอย่างฮึกเหิมตามเสียงเฮของแฟนบอล จากแมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดวิ่งกันไม่ถึงร้อยโล มาวันนี้เหล่าปีศาจแดงใส่เต็มทะลุ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร จากเกมก่อนทั้งทีม sprint กัน หกสิบห้า ครั้ง ตัดกลับมาแดงเดือดยูไนเต็ดช่วยกันสับตีนแตก เพิ่มมาเกินเท่าตัวเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน จากความพ่ายแพ้สุดทุเรศที่อีกนิดเดียวหลายคนจะเดินเล่นกันอยู่ละ มาวันนี้ลูกทีมของเทนฮากไล่กดดันลิเวอร์พูลอย่างหนักหน่วง จนเรดเดวิลพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าพวกเขาไม่เห็นอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว โอเค แม้จะฟังดูเป็นการยกยอไปบ้าง คุณอาจจะตั้งคำถามว่าชนะแค่เกมเดียวจะอวยอะไรขนาดนั้น ผมขออธิบายอย่างนี้ครับ ถ้าสังเกตตั้งแต่คลิปเมื่อวานจนถึงคอนเทนต์ที่กำลังดูอยู่ เราแทบไม่ได้พูดถึงผลการแข่งขัน หรือตัวเลขบน scoreboard กันเลยนะ ตรงกันข้าม detail ส่วนใหญ่กลับเป็นเรื่องหัวจิตหัวใจนักเตะ และ moment ที่เกี่ยวข้องกับเกมล่าสุดทั้งในและนอกสนามต่างหาก จริงอยู่ที่ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ แต่หากพวกเขาสามารถรักษาโมเมนตัมของทีมที่ใจเริ่มมาแล้ว บางทีเกมแดงเดือดที่หลายคนตั้งคำถาม ว่าชนะนัดเดียวจะอวยอะไรกันนักหนา อาจเป็นจุดตัดสำคัญให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในร่องในรอยอย่างที่พวกเขาควรจะเป็นอีกครั้งก็เป็นได้